กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้ สำหรับในคลิปนี้เองผมก็จะมาตอบเกี่ยวกับคำถามสุดฮิตนะครับสำหรับผู้ที่ได้ยื่นเรื่องรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับแต่อยู่ดีๆว่าเงินสงเคราะห์บุตรของท่านนั้นหยุดจ่ายไปหรือไม่มีการอัปเดตนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันว่าห้าสาเหตุนะครับที่ทำให้เงินสงเคราะห์บุตรหยุดจ่ายนั้นมีอะไรบ้างพร้อมแล้วเรามารับชมผ่านคลิปนี้กันครับ และสาเหตุหลักๆที่ทำให้เงินสงเคราะห์บุตรหยุดจ่ายนั้นมีดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับบุตรมีอายุครบหกปีบริบูรณ์นะครับหลายๆท่านที่รับมาหลายปีอย่างต่อเนื่องอาจจะลืมไปว่าในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรนั้นเขาจ่ายตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีบริบูรณ์เท่านั้นนะครับบางคนอาจจะไม่ได้เช็คในเรื่องของอายุบุตรนะครับรับมาอย่างยาวนานต่อเนื่องอาจจะทำให้หลงลืมไปว่าจะจ่ายจนถึงอายุหกปีบริบูรณ์เท่านั้นนะครับ ข้อสองนะครับบุตรเสียชีวิตนะครับเมื่อบุตรของท่านมีการเสียชีวิตลงนะครับเงินสงเคราะห์บุตรที่ท่านได้ทำเรื่องรับเงินสงเคราะห์ไปนั้นก็จะหยุดจ่ายนะครับเนื่องจากว่าตัวบุตรซึ่งจะต้องได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนั้นได้เสียชีวิตแล้วนั่นเองครับ ข้อสามนะครับท่านได้ยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นในกรณีที่ท่านไม่สะดวกนะครับหรือว่าไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรต่อได้แล้วนะครับท่านได้ยกบุตรตัวเองให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นไปเมื่อ คนอื่นได้รับบุตรของท่านเป็นบุตรบุญธรรมของเขาแล้วเงินสงเคราะห์บุตรที่ท่านได้ทำเรื่องไว้ก็จะหยุดจ่ายนะครับ ข้อสี่ครับ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงหมายถึงว่าท่านออกจากงานไม่มีการส่งประกันสังคมต่อนะครับความเป็นผู้ประกันตนของท่านก็เท่ากับว่าสิ้นสุดลงก็จะมีผลทำให้เงินสงเคราะห์บุตรหยุดจ่ายไปด้วยนะครับ และข้อห้าข้อสุดท้ายครับมีการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนมาตราแต่ท่านเนี่ยไม่ได้ยื่นเรื่องบุตรคนเดิมต่อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรต่อเนื่องนั่นเองครับ ผมหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับหากท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ